ชติมาทองแผ่ค่ะลกูกเริ่มแรกเนี่ยนะคะเบาหวานเป็นมากเป็นต้องหมอบังคับให้ตรตาแล้วกินยาเป็นกระสอบแล้วตอนหลังมาก็ไม่มีแรงรักษามันก็แค่นั้นมันทรงทรงสุดๆถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่รอกไปดีกว่านอนทำอะไรก็ไม่ได้ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นเลยท้อใจไม่กลัวตายเลยธรรมดาคนเรากลัวตายนะแต่ตอนนั้นไม่กลัวตายเลย ใครเอาแบงค์พันนี่นะมาเต็มให้ที่นอนนะท่วมตัวเราอะฉันไม่เอาฉันขออยากร่างกายแข็งแรงฉันอยากเดินได้ฉันไม่เอาขอแค่พอมีพอกินลูกอะได้ลูกมาแนะนําก็ไม่เชื่อแต่ลูกน่ะเขาดีขึ้นแล้วก็บอกลูกพาแม่ไปบริษัทสีคะมาศึกษาอยู่เป็นเดือน่ะแล้วก็เริ่มกินพอแน่ใจแล้วนะแล้วก็แน่ใจจากลูกสาวอะเขาว่าการดีขึ้นอะ กินมาประมาณเดือนแรกนะลูกนะไอ้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมันมันฟื้นฟูหล,ลกมันฟื้นฟูมันดีมามาหลายอย่างนะลูกกินก็อร่อยแล้วก็เริ่มละเริ่มเดินเริ่มเดินได้เริ่มเดินดีจากเดินไม่ได้จากข้างล่างเนี่ยเป็นเดือนนะฮะเริ่มได้ละเอ๊ะเราไม่เคยลองเดินนะลูกเราคิดว่าเราเดินไม่ได้โอ้ค่อยเดินได้เนี่ยก็เถิบได้ ลงบันไดโอเคมานั่งสูดอากาศข้างล่างแล้วก็โอ้โหม,นนโมันเป็นได้เหรอเนี่ยก็นึกถึงอ่ะนึกถึงพอลิตินแล้วเฮ้ยมันเป็นได้เือเนี่ยเป็นจริงเหรอเน,นี่ยแล้วตั้งแต่น,นั้นนะตั้งใจกินมาตลอดไม่เคยขาดตื่นมาต้องกินพอลิตินก่อนแต่ยาเบาหวานก็ยังกินอยู่นะลูกนะพอแม่กินไอ้นี่มาได้ประมาณสักร่วมๆปีอปียาเบาหวานเลิกกินเลย เพราะว่าแม่กลัวไตพ่อแม่กินมานานแล้วไปหาหมอหมอบอกกับคุณป้าคุณป้าดูแลร่างดีจังเลยเราก็นึกในใจฉันไม่ได้กินยาแก่หรอกจากเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นเราที่โซมมากเลยโซมมากครกพี่พี่ไปทำอะไรมาเนี่ยบอกไม่ได้ทำเมื่อก่อนเนี่ยพี่พูดกับหนูแล้วพี่หน้าสั่นนะใครๆครก็เห็นบอกแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วกแกทำไมไม่บอกฉันนะว่าฉันหน้าสัน่นใครจะไปกล้าบอกพี่ พี่โสมแลวลาพี่พูดพี่หน้าสันด้วยนะยังพูดกันเลยว่าพี่ต้องเป็นภาคินสันแน่ถ้าไม่ได้ตัวนี้นะแม่ไม่ไดมานั่งอยู่ตรงนี้แม่ไม่ไดมาสวยอยู่ตรงนี้จริงๆลูกแม่แม่ไหว้ทุกปันนะแล้วแม่ขอบคุณขอบคุณคนแนะนําขอบคุณเจ้าของขอบคุณผลิตภัณฑ์ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในบริษัทร,ร่างกายเดี๋ยวนี้ถึงแข็งแรงไปเจอคนเจ็ดสิบด้วยกัน,น <S <S อ,อ่ะเราแข็งแรงกว่า